ที่บริเวณทะเลแสมสาร ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ ดร.สถิระ เผือกประพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 อำเภอสัตหีบ ได้นำถุงยังชีพขึ้นเรือ ไปมอบให้กับพี่น้องชาวประมง ที่จอดทิ้งสมอลอยลำ จากผลกระทบคลื่นลมแรงจำนวนกว่า100ลำ โดยมีนายประเสริฐ พิทักษ์กร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสาร นายเสน่ห์ พิทักษ์กร ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายสมประสงค์ วังแก้วหิรัญ ผู้ช่วยดำเนินงาน สส.เขต 8 ผู้ใหญ่บ้านร่วมกันขึ้นเรือมอบถุงยังชีพ ดร.สถิระกล่าวว่าช่วงนี้มีการประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักทำให้พี่น้องชาวประมงไม่สามารถนำเรือออกไปทำมาหากินได้ชั่วคราว จากการตรวจสอบพบว่ามีชาวประมงจอดเรือทิ้งสมอลอยลำกว่า100ลำในบริเวณที่ปลอดภัย จึงร่วมกันดำเนินการนำถุงยังชีพมามอบให้ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
ครับผม เรือสัตหีบ รับลูกน้องเพิ่มมาอยู่บ้านหมดครับอยู่หมู่บ้านไร่ชัยนามครับ เขารู้นะครับ พี่ให้มาส่งผมด้วยแล้วสงสารมันลูกมันเดียว แหลมแปะนี่เลย แปะเรือ รับของจากสส
มาดูนี่เหรอ ไม่ใช่ไหมแต่ไม่เคย ขออ่ะ
เอาไหม